เงียบผมก็เล่าให้ฟังแล้วนะการปฏิวัติเงียบเนี่ยมันไม่ใช่การยึดอำนาจการยึดอำนาจก็คือ ต้องฉีกรัฐธรรมนูญและต้องยึดอำนาจจากรัฐบาลมาแต่วันนี้ไม่ได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลเพียงแต่ควบคุมสถานการณ์ โดยประกาศกฎอัยการศึก ของแม่ทัพภาคสอง ซึ่งมีความสำคัญและมีการบริหารภายใต้กฎอัยการศึกในการบริหารประเทศ เพื่อไม่ให้ใครมารุกรานคือใหญ่กว่ารัฐบาลเอางี้ก็แล้วกันแต่ในแถบภาคสองในแถบแม่ทัพภาคสอง ทีนี้ จะคุยเรื่องนี้ ทีนี้เมื่ออำนาจของรัฐบาลมันยังไม่หมด เมื่ออำนาจของรัฐบาลมันยังไม่หมดครับ ท่านมาดูตรงนี้ ท่านมาดูตรงนี้ว่ามันจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้น สมมุติว่าแมว เพ่นแล้วสมมุติว่าเพ่นหรือว่าสมมุติยังไม่เพ่น แต่เป็นคำสั่งที่พ่อสั่งกับลูกหลายครั้งหลายหน ว่าต้องเอากระทรวงมหาดไทยกลับมาเมื่อวานนี้คุณอนุทินเนี่ย ไปนั่งคุยกับนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรี ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ประมาณชั่วโมงครึ่ง คุยเรื่องนี้แหละ ว่าต้องการที่จะเอาพรรคต้องการที่จะเอากระทรวงมหาดไทยคืนมาคุณอนุทินว่าเขาก็ยึดถือปฏิญญาช็อกมิ้นตั้งแต่แรกแล้วที่ถีบหัวพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนออกไป แล้วเขาก็เข้ามาร่วมรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทย เขาไม่ได้ขอเข้าไปร่วม แต่เพื่อไทยมาชวนเขาเอง แล้ววันนี้จะถีบหัวเขาออกไป เมื่อเห็นพรรคเขาเซหรือยังไง เห็นพรรคภูมิใจไทยเซ เรื่องปมหัวสว ถูกกกต.ถูก DSI เรียกไป ซึ่งเป็นหัวแถวของพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้นมีคุณอนุทินชาญวีรกุลคุณภราดรปริศนานันทกุลคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ คุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์คุณเนวินชิดชอบคุณชัยชนกชิดชอบ
แล้วก็มีรู้สึกจะมีคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลด้วยนะครับเรียกว่าพ่อลูกอะคู่พ่อลูกมีคู่พ่อลูกสมศักดิ์ประดอนแล้วก็คู่พ่อลูกเนวินกับชัยชนกพูดง่ายคือคดีว่าสวเนี่ยจะกวาดทั้งพ่อทั้งลูกลงไปใจร้ายมากโหดมากคุณอนุทินบอกว่านี่เป็นคดีที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ไม่เคยทำกันมาก่อน
คือเขาก็จะฆ่ากันตายเลยไง แดงกับน้ำเงินฆ่ากันเลยครับ ฉะนั้นการคุยกับนายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ยคุยกันชั่วโมงครึ่ง นายกท่านเป็นคนมีมารยาทเพราะเขาก็เรียกอาหนูทุกคำ ไม่เถียงอาหนูสักคำหนึ่ง แต่ ภายในสัปดาห์นี้จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีและจะมีการเคลียร์ อนุทินออกไปโดยเอา คุณประเสริฐเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพราะอะไรครับเพราะพระราชบัญญัติ Entertainment Casino จะต้องมาก่อน จะต้องมาก่อน เพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก่อน หลังจากมาแล้วใช้กฎกระทรวง ยังไม่ต้องเอาเข้าสภาเป็นพระราชบัญญัติใช้กฎกระทรวงมาบังคับก่อนเพื่อจะทำคาสิโนให้สำเร็จ
บริษัท
มีเงินรออยู่แล้วไง หลังจากทำคาสิโนให้สำเร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีการยุบสภา เกิดขึ้นทีนี้การยุบสภาเนี่ยเขาก็วางไว้แล้วว่า เขาอยู่คนละฝั่งกับภูมิใจไทย น้ำเงินกระแดงอยู่คนละฝั่งเขาไม่สนใจแล้วครับ ไม่สนใจดูละ ฉะนั้นของเขาเนี่ยเขามั่นใจเท่าที่ผมได้คุยกับวงในของพรรคเพื่อไทย เขามีกลุ่มเสี่ยเฮงเขามีกลุ่มคุณสันติพร้อมพัฒน์ มะขามหวานและเขามีอีกหลายกลุ่มจากพรรคพลังประชารัฐมารวม ในนามพรรคใหม่คือพรรคโอกาสใหม่ใช่ไหม ในพรรคโอกาสใหม่ สมมุติว่าเขาหวังว่าพรรคโอกาสใหม่ของเขาเนี่ยจะได้70เสียง หลังจากนั้นก็มีพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสอีก70เสียงรวมไป140เพื่อไทยเนี่ย เขาขอ180เสียง180เสียง
เขาหัวเราะนิดนึงเพื่อไทยจะขอ180เสียงคือมากกว่าเดิมนี่นะกับผลงาน ช่วยๆอย่างเงี้ยนะคงจะได้นะคะโอ้ย ตอนนี้ต้องบอกว่าคนที่ดูรายการเราเรื่องหัวเราะกิ๊กเลยพี่บุรวีเอาให้ได้เท่าเดิมเถอะจะไปหวังว่าจะได้180เสียงเลย
เขาตั้งเป้าของเขาเขาจะตั้งเป้าเท่าไหร่เรื่องของเขา
โอเค โอเคเขามีความสุขกับการตั้งเป้าก็ปล่อยเขาโอเคโอเคเข้าใจโอเคเข้าใจ
นะ เขามีความสุข เขา มีความสุขให้เขาเถอะอนุญาตเขามีความสุข
ได้ โอเคอนุญาต ประชาชนอนุญาตนะ
เสี่ยเฮงลากมาจากลุงป้อม สันติลากมาขามหวานเขารวมกันแล้วเขาจะเอาสัก70ในนามพรรคโอกาส